<coughs> ทำนิทานกันนะคะ พี่ๆได้เรื่องอะไรกันบ้างเนาะคุณครูยกตัวอย่างอันนี้เรื่องหนูน้อยหมวกแดง ระบายสีเสร็จแล้วก็ตัดนะคะ ตัดตามเส้นป่า เดี๋ยวนะ ระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ ตัดตามเส้นป่าเลยนะคะนี่ตัด ยาวมาปึ๊บ นี่ตัดยาวมาปึ๊บ ตัดยาวมาปึ๊บตัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นนี่ส่วนที่1ส่วนที่2แล้วตรงนี้อ่านว่าอะไรคะอ่านให้คุณครูฟังหน่อยทากาวนี่เราก็ทากาวแถบนี้ แล้วอันนี้ ภาพที่1 2 3ใช่ไหมคะเราทากาวเสร็จแล้วเราก็เอาภาพที่4มาติด นี่ ก็จะได้ปึ๊บเป็นแผ่นยาว นี่ทากาวเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแผ่นยาวแบบนี้เหมือน แผ่นฟิล์มเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาสอดใส่นะคะ ดูต่อนะคะเห็นไหมคะตัวหนังสือ START อ่านว่า start แปลว่าเริ่มต้น ปึ๊บไปสุดEND อ่านว่า end แปลว่าจบนะคะจบเรื่องแล้วเราก็มาสอดใส่ ตรงนี้เราก็ตัดนะคะนี่ตัดให้เป็นรูนะคะตัดตามเส้นป่าเพื่อที่เราจะเอาแผ่นฟิล์ม นิทานใส่ลงไปเนาะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนภาพที่1เราก็จะมาเล่านิทานกันนะคะอันนี้คุณครูสอนวิธีทำก่อนและเดี๋ยวเราจะมาเล่านิทานกันนะคะ